กับคุณพ่อนั่งกินกาแฟกับน้องสาวเขานะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกัน เราจะไปเดินดูฝั่งโน้นนะคะ ไม่ฝั่งทะเลตรงโน้นนะคะ
Jeg tror det er giftig.
ยาเลยดิหอยใหญ่มาก หอยใหญ่มาก หอย
Mamma, du må filme krabben for å løpe vekk.
ดูเอ๊ะเด้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะไปเดินเล่นนะคะ อากาศดีมาก แต่เมื่อคืนหนึ่งองศานะคะ อากาศเย็นเมื่อคืนนอนสบายสบายนอนในรถ นอนในกระท่อมเรา นอนในเถียงนาน้อยเรานะคะ อากาศหนึ่งองศาวันนี้เราก็มาพักผ่อนที่บ้านพักเหมือนเดิมนะคะ มาเตรียมทำข้างนอกนิดหน่อย ทำไปวันละนิดวันละหน่อยนะคะ ตอนนี้ตอนนี้ย่ากับคุณพ่อนั่งกินกาแฟกับน้องสาวเขานะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกัน เราจะไปเดินดูฝั่งโน้นนะคะ ไม่ฝั่งทะเลตรงโน้นนะคะ ว่าเราจะเจออะไรบ้าง ตอนนี้เรือเริ่มน้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเริ่มเอาเรือขึ้นฝั่งแล้ว เพราะว่าวิน winter กำลังมา คือหน้าหนาวกำลังมา เขาจะเอาเรือขึ้นฝั่งแล้วนะคะ เราจะไปเดินเล่นกันค่ะ อากาศดีมากนะคะวันนี้ ดูท้องฟ้า นี่เราจะมี เราจะเดินเราเดินผ่านประตูกั้นแล้วนะคะ อันนี้เขาจะปิดไว้ตลอดนะคะ กัดขโมยกัน คนแปลกหน้าเข้านะคะ เป็นพื้นที่ส่วนตัวนะคะแล้วเรียบไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วเราโค้งไปที่ฝั่งหนึ่งบ้านหลังนี้ติดประกาศขาย ติดประกาศขาย เนี่ยค่ะตรงนี้ ว่าโยเนส ว่าถูกดันนะ
Mm.
พี่นะ
Jeg tror det er giftig.
Ja, det er det. ข้ามสะพานนะคะ ข้ามสะพานนะ
Se.
ฮะ โอ้ยยัดปะ
Men det er flagget der borte også.
ยัดเชิญนี่เราจะไปนูตะพรุต
Hvor er det?
อ๋อไปตามไปตามไป
Det er sikkert mye penger, det.
เอออันโอ้ตรงโน้นนะคะ ตรงโน้นคือป่า ป่าต้นคริสต์มาสนะคะ อ่าป่ายในห้าม
Volleyball.
ห้ามแคมป์นะคะ นี่มี มีสนามวอลเลย์บอลชายหาดด้วย
Det er ikke nett.
ตรงนี้นะอ่าไม่มี
Det er dumt.
ไม่มีเน็ตแต่ข้างหน้า เขาเตรียมตัว winter แล้วนะคะ
Det er dumt at det ikke er.
เก็บของข้างนอกหมดละ ก็มีห้องน้ำด้วย มีห้องน้ำให้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นที่อาบน้ำนะคะ ที่เล่นน้ำชายหาด ทำให้เล่นน้ำนะคะ
Der er camping, sant?
เดี๋ยวมุดอัน อีกฝั่งหนึ่งก็จะ เป็นที่พักเรานะคะ
Jeg har gått rundt med.
เรามาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะตรงนี้ ก็จะเป็นที่ เรามาดูจุดเล่นน้ำ ที่พักเราก็อยู่ฝั่ง ฝั่งทะเลฝั่งโน้นนะคะ นู่น
Der.
นู่นตึกแดงๆนะฝั่งเราก็อยู่ตรงนู้น Ser du hytta vår?
Nei.
โอ้ยหอยใหญ่มากหอยใหญ่มาก หอย
Mamma, du må filme krabben for å løpe vekk.
เอ้ยเด้ โยเนสบอกปูมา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 ถ่ายรูปปู เอาปูกระดองปูเนาะ <laughs> ดูกระดองปู นี่กระดองปูนะคะใหญ่เท่าฝ่ามือนะคะ มามาดูหอยกันหอยจุ๊บอุ้ยชายหาดเล่นน้ำได้แต่เรา โฟกัสปูหอยหอยใหญ่ หอยใหญ่มาก อุ้ยไม่ได้เอาถุง ไม่เอาถุงมาเดี๋ยวค่อยมาเก็บ ที่ได้หอยหอยหอย หอยจูบใหญ่มาก
Vi kom ikke her for å plukke skjell.
ไหนวิโกบุตรซัน
Vi kom her for å bade.
เออบ้าตาตายกูจะเอามาชมบรรยากาศที่
Gå med spise.
ยามันก็เสียโพซ่านั่นเฟส
Kom, nei.
ไปนะคะเราไปดูตรงนู้นนะคะ ตามไปตามไป ใบไม้เริ่มร่วงแล้วนะคะอันนี้ใบไม้เริ่มร่วงแล้วไปนั่ง โอ้ นี่น้ำใสมากนะคะ หอยก็ใหญ่ใหญ่ตรงนี้จุดนี้หอยจูบใหญ่ใหญ่ หอยจูบใหญ่ใหญ่พี่น้องจุดนี้ไหมเฮาแต่ว่าเฮาบ่ได้เอาเนี่ยมาใส่ไหม เดี๋ยวต้องต้องหาจัดการก่อน เดินมาแป๊บเดียวโยเนี่ยจะกินขนมละนั่งกินขนมแล้วก่อนเดินต่อนะคะ อากาศดีมากวันนี้อากาศดีดี Fin vær โยเนส กินขนมก่อนนะคะเขาบอกก็ปวดท้องว่างี้ กินก่อนกินก่อนแล้วค่อยเดินต่อนะคะ เดินต่อนะคะพักพักนิดหน่อยแต่ร่างกายยังยังเดินอีกไหวนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อนะคะไปดูกัน เราจะไปถึงไหนกัน ที่ตรงจุดนี้นะที่ที่เราที่เราพักเมื่อกี้ จุดนี้นะคะ
Vi skal
ดู
gå.
ดูว่าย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 า ลูกชายบอกเดิน แม่ก็จะถ่ายรูปลูกชายบอกเดินมามาเดิน เริ่มร้อนแล้วนะคะ พวามโยเนส
Mm?
เริ่มวามเนาะ
Ja.
เริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้ว ขึ้นเนินแล้วนะคะ เราขึ้นเนินไหนเบิ้ง ว่าจะไปถึงไหนกัน ชมบรรยากาศริม ริมบ้านหมู่บ้านริมทะเลนะคะเฮาเฮาอยู่อู้นี่ฟังคุณ ไหนเฮาเดินรอบมา รอบถนนมาฝั่งนี้ได้ฝั่งทะเลอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นู่นบ้านเฮาอยู่ข้างๆบ้าน บ้านหลังใหญ่ๆนี่ตรงนี้เด้อ
Jeg kan se bestemor og pappa.
Så er det bästa mor. Vinka. Vinka till bästa mor.
De der.
Ja. Vinka till bästa mor. <laughs> Nå går vi.
Kanskje vi bare går rett over det?
<laughs> Går det? Kan du det, Jonas?
<laughs> Jo.
ชมบรรยากาศ เดินเล่น